การวิ่งเราจะมีแข็งแรง
ต้อง ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนักวิ่ง
นะครับเราก็จะใช้การนิยามว่าอีลิทนะครับ
ที่เข้ามารับชมช่องของโหน่งออนซาวนะครับ
เออแล้วก็มีบีของเรา
วันนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับของงาน
เราจะมีช่องให้เดินนะครับเข้ามาสู่บริเวณด้านหน้าชุมชนของเราก็จะมีป้าย
พัทยามาราธอน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด นะครับก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด
นะครับ
สอง ระยะนะครับ
นะฮะ
เป็นระยะฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับนักกีฬาในระยะมาราธอนนะครับ เริ่มวอร์มกันแล้วนะครับ แล้วก็
หรือต่างประเทศ
มาราธอนจะปล่อยตัวตอนตีสาม
นะครับมาได้นะครับมีป้ายบอกนะครับ
สามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ก็นักวิ่งบล็อกต่างๆ ก็จะเริ่มทยอยเข้าบล็อกตัวเองนะครับ แล้วเราไปดูกันครับว่า จุดปล่อยตัว จะมีนักวิ่ง elite ต่างชาติ แล้วก็ นักวิ่งคนไทยที่มีชื่อเสียงแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ ว่ามีใครมามั่งนะครับ วันนี้ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ของดีนะครับ
ตอนนี้นะครับ นักวิ่งก็เริ่มทยอยวอร์มกันแล้วนะครับ ในส่วนของ
ใช่
ระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ ตอนนี้นักวิ่ง
ใช่
Gate one
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ วันนี้นักวิ่งของระยะมาราธอนนะครับ ที่ทางผู้จัดได้ประกาศ
Elite runners.
นะครับ
So follow the sign.
ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยคนนะครับ
You have already started the check-in for this morning.
บรรยากาศ รอบๆบริเวณ
นะฮะก็
ที่จัดงานนะครับ ก็จะมีนักวิ่ง
gate one
ระยะมาราธอนตอนนี้เริ่มวอร์มกันแล้วนะครับ
มีช่องเดินลง
วอร์มกันมาได้สักระยะหนึ่งละ
นั่นคือจุดสตาร์ทของ
เดี๋ยวชมบรรยากาศการวอร์มของนักวิ่งกันครับ
ง่ายๆเลย
นี่นะครับ คือดูจากบรรยากาศเนี่ยนะฮะคือเห็นเลยนะครับว่าหลายท่านนี่วอร์มกันแบบเต็มที่นะ
ค่ะเชื่อว่าหลายท่านอะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าตัวเองต้องออกสตาร์ทในบล็อกไหนนะคะ
เอ อ
เพราะว่าเรามีระบุไว้ที่ bib นะคะ
bib number ของเรา
bib number นะคะ ตั้งแต่บล็อก A ไปจนถึงบล็อก D นะคะ
ครับสังเกตจาก bib number ของตัวท่านเองนะครับอ่า
Follow the block signs. You can start from block A to block D. And you can, if you're not sure which block to start, you can look at uh, your bib number and go in already
อ่า
uh, right, indicates your block number.
อ่าอยู่ตรงใต้
That says block start C.
เลข อยู่ตรงใต้เลขนะครับ มีเขียนไว้เลยว่า block start
ค่ะ
นี่ block start C เป็นต้นตรงนี้ผม
เป็นต้น
อ่าฮะ
ที่หนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่งนะ
มาเลยนะคะ
แหม
ตอนนี้บล็อก
ถ้า
A นักวิ่งเริ่มเข้าบล็อกแล้วนะครับ
ถ้าตื่นมาเมื่อวานจะซื้อนะ
แต่ก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ
เมื่อวานที่สิบหก
อ๋อ
เออ
เนี่ย ไม่สามารถทำเวลาเข้ามาทัน สิบโมงครึ่งเนี่ย ก็จะไม่ได้รับเหรียญแล้วก็เสื้อ
อ่าฮะ
แต่เราใจดีนะคะ
ยังไงครับ
อยากให้คูปองไปกินข้าว
<laughs> อ่ะ
สำคัญม
ผมชอบมากเลยพอบอกให้คูปองไปกินข้าวเลยนักวิ่งหลายคนครับ
ค่ะ
คือดูมีความหวังไม่ต้องทำเอาเวลา cut off ก็ได้แต่มีข้าวกินแน่นอน
เออ แน่นอนอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆเชื่อว่าวันนี้หลายๆอย่างก็มีบรรยากาศนะคะยังไงวิ่งให้สนุกแล้วกันแล้วก็ให้ปลอดภัยนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ ซึ่งเท่าที่เห็นนะฮะรูททางก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเหมือนที่คุณสนุกเกอร์บอกไปเมื่อกี้ว่า
เออ
พัทยาเนี่ยก็กำลังจะขึ้นระดับนะฮะในเรื่องของการแข่งขันนะครับซึ่งหมายความว่านี่คือความพร้อมนะครับของพื้นที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของสนามนะแต่มันเป็นเรื่องของเมืองเมืองหนึ่งที่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ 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 อ่า อ่า
การท่องเที่ยวนะครับคือเวลานักวิ่งเขามาเขาไม่ได้มาแค่วิ่ง
ใช่
ใช่ไหมฮะเขามาจับจ่ายใช้สอยมาในพื้นที่ต่างๆนะครับ
แล้วพัทยาแน่นอนว่าเป็นเมืองระดับโลกอยู่แล้วชื่อเสียงเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้แอบเล่าหน่อยว่า
ครับ ยังไง
ไปแอบ street run มา
ไป street run มาเหรอ
city run มา
ตรงไหนอย่างไร
แถวแถวหน้าโรงแรมเลยนะคะ
วนๆแถวๆนี้เหรอ
แค่ห้ากิโลค่ะแต่ว่าก็ได้เห็นทัศนียภาพ
ฮะ
จะบอกว่าฟุตบาทที่เนี่ยเนียนกริบวิ่งง่ายมาก
เออ เอาจริงๆอันนี้เห็นอยู่
และเนินนี่ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
นะเพลินๆเลยนะ
มีแบบมีหอบอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะก็
เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวกันให้เต็มที่นะคะแล้วเดี๋ยวไปลุยกันนะคะ
ครับ แล้วก็คาดหวังว่านะครับก็จะได้รับการสนับสนุนแบบนี้เรื่อยๆทุกครั้งกับพี่ๆนักวิ่งนะซึ่งก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยก็โอ้โหเขาเรียกล้นหลามเหมือนกันนะเพราะ
ทั้งสองระยะเลย
เปิดรับสมัครคน
ครับ
พุ่งมาเต็มที่นะฮะ
พี่อาร์พี่เอครับผม
อะไรครับผม
อันนี้ผมบอกพี่พี่จะวิ่ง full ทุกท่านนะครับ full marathon
ยากง่าย
นะฮะว่าอันนี้สำคัญเหมือนกัน ผมบอกเผื่อถึงตอนวิ่งเข้าเส้นชัย
ครับ
ช่วงเข้าเส้นชัยพี่ๆจะได้รับถ้าเข้าในเวลานะ
อ่ะ
ก่อน cut off นะเมื่อกี้ผมได้ยินพี่สองคนพูดนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
cut off กี่โมงนะ
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่ง
ถ้าเข้าก่อนสิบโมงครึ่งพี่เข้ามาพี่ได้เสื้อ finisher
เออ
และพี่ก็จะได้คูปองอาหาร
ค่ะ
สำคัญต้องคูปองอาหาร
ดูรูปของตัวเองได้ที่ไหนไปดูที่แฟนเพจ Facebook ของพัทยามาราธอน
ครับ
ไปดูกันมาแล้วว่ามีเยอะแยะมากมายหลากหลายแล้วก็ฟรีนะคะสำคัญไปโหลดรูปได้ฟรี
และลงเร็วด้วยลงเร็ว
ผมพูดถึงตากล้องนิดนึงครับเนื่องจากที่บอกว่าปีนี้ไม่ได้คัดเนี่ยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องคัดครับเพราะว่าตากล้องของเรา
อีก สิบห้า นาทีนะครับ นักวิ่งระยะมาราธอนก็จะเข้าบล็อกสตาร์ท ตอนนี้ก็คือเช็คอินได้แล้วครับ เช็คอินเข้าบล็อกได้แล้ว แต่ว่านักวิ่งก็ยังมีการวอร์มยืดเหยียดกันอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปในบล็อกแล้วก็คงไม่ได้ยืดเหยียดกัน ก็เลยต้องต้องยังอ่ายังวอร์มกันอยู่นะครับ เชอร์เก้ครับ เชอร์เก้น่าจะ มาลุ้นออเลยครับวันนี้แต่ว่าก็ น่าจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ามีนักวิ่งเคนยา ก็มาด้วยนะครับ
จะเลยป้ายแรกไป
เชอร์เก้อาทิตย์ที่แล้วก็วิ่งอยู่ที่ งานขอนแก่น ยี่สิบเอ็ด เค นะครับ ก่อนที่จะมาพัทยามาราธอนนะครับ
ให้ดีครับได้ป้ายไหนอย่างไรก็จัดให้สวยงาม เข้าเส้นแล้วเนี่ยวิ่งมาก่อนเลยยี่สิบเมตรก่อนเข้าเส้นเลยจะทำท่าอะไรเข้าเส้น
สังเกต
บล็อกสตาร์ทของเรา คนทยอย มาทยอยมาถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าใกล้เวลาหลายท่านทราบเวลาดีแล้ว
นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งขอโทษทีนะครับ อีกคนหนึ่งของนักวิ่งผิวสีครับ น่าจะเป็นระดับ elite ที่จะมาลุ้น overall กันวันนี้ครับ
ตอนนี้มีสามสิบเจ็ดนาทีนะครับนาฬิกาของ
ตอนนี้ นักวิ่งบล็อก A ครับ ก็เริ่มเข้าบล็อกสตาร์ทแล้วนะครับทยอยเริ่มเข้าบล็อกสตาร์ทกันแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าจุดบล็อกสตาร์ทกันครับว่า มีใครมั่งนะครับวันนี้
ก่อนที่เราจะปล่อยตัวนักกีฬานะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมี พิธีปล่อยตัวเล็กน้อยสั้นๆนะครับไม่นานแต่ว่าถือว่าเป็นกำลังใจที่จะส่งให้กับนักกีฬานักวิ่งของเราได้วิ่งกันนะฮะอย่างมีกำลังใจกันนะครับโดยมีผู้ใหญ่ของเราหลายท่านซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงใน อีกช่วงหนึ่งนะครับ
มาแล้วค่ะ elite ของเราเข้าบล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ All elite runners are getting ready. We have about twelve minutes before the starting time.
นะครับบล็อก A นะครับบล็อก B บล็อก A นะครับก็จะอยู่ต่อจาก Elite นะครับบล็อก B ก็ประมาณแถวแถวโค้งของ Grand Center Point นะครับพัทยาตรงป้ายนะครับ แล้วก็ C ด้านหน้า Gate One ของ Terminal สามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัว D นะครับก็แถวแถวผู้สปอนเซอร์ของเรา
ค่ะ
นะฮะเอ้าทุกท่านครับมาเข้าประจำที่ดูที่ bib number ของเราใต้หมายเลขฮะเขาจะมีเขียนบล็อกอยู่นะครับบล็อก A บล็อก B บล็อก C บล็อก D นะครับเข้าให้ตรงบล็อกนะครับสบายๆเลย
อยากรู้มากเลยค่ะว่าวันนี้ใครเป็นมาราธอนแรกของตัวเองบ้างคะ
อ่ะยกมือสวย
มีไหม
บอกมีไหม
ตรงนี้โอ้โห
โอ้สุดยอดมากเลยฮะสุดยอดปรบมือปรบมือนะฮะต้อนรับ
แรกหน่อย
ปรบมือต้อนรับมาราธอนแรกของเราหน่อยนะครับ
สุดยอดค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะวิ่งตามหวังตามที่ซ้อมมานะคะ
ใช่ฮะขอบคุณนะครับขอบคุณที่แสดงตัวนะฮะ
อากาศเย็นอากาศเย็นโอ้โหวิ่งสบายแน่วันนี้
สบายนะเมื่อวานบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆวีลแชร์หรือว่าน้องๆนะครับคนเมืองพัทยาห้า ห้ากิโล fun run หรือมินิ สิบจุดห้านะครับสิบกิโลนะครับก็สนุกสนานกัน
สนุกสนานเมื่อวานนี้มีน้องอายุแค่สิบขวบค่ะน้องผู้หญิงนะ
ครับ
คือวิ่งเข้ามาได้รางวัลด้วยนะทุนการศึกษา
อืม
โอ้โห
คือทำเวลาได้ดีด้วยที่สำคัญ
เขินไปเลยเห็นน้องมันเขินไปเลยตัวตัวนิดเดียวนะแล้วเห็นแล้วเราก็ชื่นใจค่ะ
แต่เหมือนที่เขาบอกว่าหลายคนบอกว่าจริงๆการ
ฮัลโหลอ้าวโอเค
ค่ะ มาค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะครับ
Good
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห มาพร้อมกันแล้วนะ
โอ้นะฮะโอ้โห
บล็อก A ของเรานะคะ
มองไม่เห็นด้านหลังนะฮะ แต่ก็ส่งใจเชียร์ทุกท่านนะครับ เราเห็นทั้งนักวิ่งไทย
ครับ
และนักวิ่งต่างชาติ
ต่างชาตินะคะ
นะครับทักทายทุกท่านด้วยวันนี้ เริ่มต้นกันนะฮะเราจะเริ่มต้นในประเภทฟูลมาราธอน ใช่ครับนะกันก่อน
อ่ามาราธอนค่ะ We about to kick off in about eight minutes at three thirty นะคะ ตอนนี้หลาย ๆ คนก็เชื่อว่าเข้าสตาร์ทกันแล้ว แล้วก็ยืดหยุ่นร่างกาย วอร์มร่างกายขาแรงที่ซ้อมมาเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับรวมถึงนะฮะบล็อกสตาร์ทนะครับทุกบล็อกนะฮะเราพูดถึงทุกท่านพี่ๆทุกคนนะฮะเชื่อว่าเมื่อวานที่เราพูดไปหนึ่งรอบแล้วว่า
ค่ะ ยังไง
ไม่ใช่แค่กำลังจะเริ่มต้นการวิ่งนะ
ค่ะ
แต่นั่นหมายถึงว่านี่คือการเริ่มต้นกลับมาอีกครั้งของงานวิ่งที่เรียกว่ามีอายุงานต่อเนื่องเนี่ยมากถึงสามทศวรรษนะครับ
โอ้โห ปีนี้ปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะสำหรับพัทยามาราธอน
หายไป หายไปสองปีครับเอ๊
คิดถึงมากคิดถึงบรรยากาศที่พัทยามาก
โอ้โห
ๆ เลยค่ะ
ฉะนั้นนี่คือสัญญาณนะครับ แล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ของปี
ครับ
ค่ะ
นี้ว่าพัทยา is back นะครับ
อืม is back คือกลับมาแล้วฮะ
Yes
นะกลับมา
พัทยา is back นะคะ fully เลย
กลับมานี่ เพียงแค่ผู้จัดเท่านั้นนะครับ อีกเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับ
Seven more minutes to go before the starting time.
โอ้โหนับถอยหลังกันไปเรื่อยๆฮะตอนนี้นับถอยหลังกันไปเรื่อยๆนะครับ
ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะฮะอีกเจ็ดนาที
อ่า
อ่า โอเคนะก็อย่างที่บอกว่าพัทยา is back นะครับรวมถึงรายการพัทยามาราธอนด้วยนะครับ ในปีนี้พัทยามาราธอน สองพันยี่สิบสอง Presented by Mama นะฮะกำลังจะเริ่มต้นนะฮะในอีก เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ สองปีที่ห่างหายครับวันนี้
เอาละครับ
อ่าขออนุญาตขอพิธีกรนะครับ ขอให้ทางคุณเอมากับผมนิดนึง
อ้าวค่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายนะครับสำหรับคนที่เป็น elite ขอให้เดินเข้ามาอยู่ front line นะครับ elite เดิน เข้ามาตรงนี้นะครับ
Alright, please attention to all elite runners.
แล้วก็กรรมการเอา ลายมาขวางนะครับ
Please step up.
Elite
Hello.
everyone who looking for to be a top ten
เชอร์เก้
of male and female, please identify yourself in front of us.
คนนี้ก็จะเป็น elite อีกหนึ่งคนครับ
Alright, please, all elite runners who are expecting to finish in top ten, please step out at the starting line.
ต่างชาติ
เดี๋ยวครับ
ส่วนใหญ่ก็จะลุ้นกันที่ต่างชาติมากกว่านะครับสำหรับ
เดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเลย ครับ
Alright, don't be shy.
overall ฮะ
เดินเข้ามาได้นะครับ ทุกคนที่จะวิ่ง
Please come step up over here.
พอผู้ชายแล้วก็หลังจากนี้คนที่จะวิ่งต่ำกว่าสามชั่วโมงเชิญเดินเข้ามาข้างหน้าเลยครับ
For those of you who expect, who are, uh, who plan to finish under three hours, please also step up.
คนนี้ อ่าเป็นนัก ไตรกีฬาด้วยนะครับ มาอยู่ เมืองไทยนานเป็นเป็น
Under three hours, please step up.
ฝรั่งนะครับ ตัวนี้ฮะ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ แต่ว่าเจอกันตามงานไตรกีฬาบ่อย
นะ
คนนี้ก็มาอยู่ที่เมืองไทยนานแล้วนะครับ
ใครที่จะวิ่งต่ำกว่าสามชั่วโมงยกมือ มีไหมครับต่ำกว่าสามชั่วโมง
Please raise your hands if you expect to finish under three hours.
คงมีฮะคนไทยแต่ไม่ได้กล้าออกมาฮะต่ำกว่า สามชั่วโมงน่าจะมีนะครับ
Under three hours.
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
ซับสาม
ทุกๆคนนะครับ
ซับสามน่าจะมีกัน
น้องๆครับเดินถอยมาอยู่ตรงลายนี้ครับ
เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าก็
อยู่ตรงนี้ครับอ่ะทุกคนนะครับเดินนำมาข้างหน้านะครับ
ตอนนี้ก็มีแค่ elite อยู่สี่คนนะครับ ฝ่ายหญิงไม่มีนะครับที่มองดูไม่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ Please step forward.
เห็น น้องลินดานะครับ
ผู้หญิงเช่นกันนะครับ ใครที่จะเป็นผู้นำของผู้หญิงขอเดินข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับ
ลินลินดาจันทชิตไม่ได้มานะครับ
ขอเชิญนะครับ ไม่ เลยตรงนี้นะคะน้อง
Also for the female, female runners, female elites.
ทีมงาน ทีมอาจารย์จัดน้อง เอาละครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีพิธีการ
ในส่วนของรองเท้า Elite ทั้งสี่ คนนะครับ
We have four minutes to go.
สี่คนสามค่าย
Four minutes to go.
นะครับ
Four minutes to go before the starting time.
Adidas Brooks นะครับแล้วก็มี
นะครับ เอาละเดี๋ยวขณะนี้นะครับเอาละตรงนี้นะครับ
Nike นะครับ
น้องเดินเข้ามาข้างหน้าเดินเข้ามาข้างหน้าเลยครับ
ตัวนี้ใส่ Next ทู ครับถัดไปเป็น
เข้ามาข้างหน้า
Alphafly ครับ ถัดไปเป็น Brooks นะครับแล้วก็เป็น
โอเคครับขออนุญาตเชิญจากทีมนะครับ ขอเชิญทางท่านประธานนะครับในการพิธีเปิดนะครับ
Adizero Pro นะครับ
เดินเข้ามาใต้ซุ้มเลยครับคุณเบนเชิญเข้ามาครับ เชิญครับ ทีมพิธีกรเชิญข้างหน้าข้างหน้าซุ้มเลยครับข้างหน้าซุ้มเลยครับโอเคครับ
นักวิ่งทั้งหมดนะครับมี
เอาละค่ะ
ถึงบล็อก E เลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ
มาราธอน
ทีมกล้องนะครับ เรามีประธานอยู่ข้างหลังด้วยกรุณาดูด้วยนะครับ โอเคครับ อ่ะขอทางพิธีกรเข้าอย่างเป็นทางการเรามีเวลาอีกแค่สามนาทีนะครับ ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีนะคะ We have the privilege for the Deputy Governor of Chonburi Province who will preside over the opening ceremony นะคะ
นะครับในช่วงเริ่มต้นของเรานะครับ ในช่วงแรกนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขอความคึกคักนิดหนึ่ง
ค่ะ
วันเมื่อวานเรามี สี่พัน คนใช่ไหม ห้าพัน คน
วันนี้
ใช่ไหมครับเมื่อวานเราปล่อยตัวไปแล้วในประเภท สิบ กิโลและ สี่จุดห้า กิโล ห้าพัน คนเรียบร้อย
ครับผม
สำเร็จไปด้วยดีได้ภาพสวยงามประทับใจเรียบร้อยนะครับ
ครับ
วันนี้เรามี หนึ่งพันสองร้อย คนและอีก สองพันสามร้อย คนบวกกันเป็น
ฮะ
สามพันห้าร้อย คน
ครับ
ในการรักษาระยะห่างในวันที่สองนะครับการการแข่งขันใน
ครับ
มาราธอนทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อยคนนะครับ
ระยะสี่สิบสองกิโลซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเพียงอีกไม่กี่นาทีนี้
ระยะฮาฟ
ฮะ
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
สองพันสามร้อยคน
ค่ะ คุณกิติลักษณ์คำพานะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ กล่าวต้อนรับและอวยพรเพื่อนๆนักวิ่งค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงตบมือ เชิญครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะเรียนท่านประธานสภาเมืองพัทยานะคะท่านคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะท่านปลัดเมืองพัทยานะคะท่านรองปลัดนะคะรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะแล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักนะคะซึ่งเป็นภาคเอกชนนะคะประกอบไปด้วยท่านผู้แทนจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนผู้แทนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนผู้แทนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ในเครือบริษัทเดเบลจำกัดผู้แทนบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนท่านผู้มีเกียรติและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือที่ลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คนที่อยู่ณที่นี้นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการจัดการแข่งขันพัทยามาราธอนในวันนี้เป็นการจัดการแข่งขันในครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งทางเมืองพัทยาเองเนี่ยก็ได้ว่างเว้นจากการแข่งขันเนี่ยมาเป็นระยะเวลา สอง ปีนะคะด้วยเหตุผลที่พวกเรารู้กันนี้คือสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ในขณะนี้ในขณะที่สถานการณ์ต่างๆได้คลี่คลายลงไปนะคะทางเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้กลับมาจัดการแข่งขันพัทยามาราธอนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจนะคะเป็นอันดียิ่งจากทุกท่านนะคะเปิดให้ลงทะเบียนภายในไม่กี่วันก็เต็มจำนวนที่ต้องการนะคะหลายๆท่านเนี่ยที่อยู่ณที่นี้คงเคยเข้าร่วมการแข่งขันพัทยามาราธอนมาแล้วหลายๆท่านก็อาจจะเป็นครั้งแรกนะคะแต่เชื่อว่าทุกๆท่านจะได้รับประสบการณ์ที่ดีรวมถึงความประทับใจจากการจัดกิจกรรมพัทยามาราธอนในครั้งนี้นะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะกลับมาร่วมกิจกรรมกับ พัทยามาราธอนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะในวันนี้นะคะขอให้ประสบความสำเร็จ
อีกไม่เกิน
ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะที่ว่าได้โอกาสอันดีแล้วเวลาที่เหมาะสมก็ขออนุญาต
สองนาทีนะครับ ระยะมาราธอนก็จะถูกปล่อยตัวออกมานะครับ
เปิดการแข่งขันพัทยามาราธอนในระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรณ บัดนี้ค่ะ
อ่า
ขอกราบขอบพระคุณคุณกิติรัตน์
โอ้โห
ขอเชิญทุกเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับขอขอทุกท่านครับท่านรองผู้ว่าครับ
คำผ่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะคะ
อ่ะเชิญเชิญเลยครับ
And that was the opening remark from Deputy Governor from Chonburi Province.
โอเค ครับขอเชิญ everyone in front อยู่หน้า
ครับตอนนี้นะฮะก็เชิญนะครับท่านทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ของเราขึ้น
ทุกท่านมาเลยครับมาเลยครับเข้ามาติดกันนะครับ อ่ะกล้องครับกล้องขอถ่ายรูปหนึ่งอันครับถึงตอนนี้ตรงนี้หนึ่งหนึ่งรูปนะครับ
เวทีนะครับปล่อยตัว ใกล้แล้วนะครับสำหรับการปล่อยตัวของเรานะครับในอีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้และ
ขณะนี้โอเคสามชั่วโมง สามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีดีเลยหนึ่งชั่วโมงนะครับเตรียมตัวนะครับ
ค่ะ In the short few minutes, we will start the race.
ครับผม
ขอทุกท่านนะครับข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะชูมือกันนะครับขอถ่ายรูปเพราะเดี๋ยวเราจะโชว์ไปในการประชาสัมพันธ์นี่คือรูปเมนหลักนะครับ
All right, please raise your hands.
Are you ready? We need your raise up your hand.
เย้
Three, two, one.
เย้
Yeah! Thank you. We ready now. โอเคเอาละครับอาจารย์ครับเตรียมตัวออกนะครับ
เตรียมตัวนะครับ นักกีฬาทุกท่านครับนักวิ่งทุกท่านครับตอนนี้
We are ready. ท่านรองพร้อมนะครับท่านประธานสภาพร้อมพี่นัทพร้อมนะครับทุกท่านพร้อมนะครับเพลง
ค่ะ
รอ
มา
รอสัญญาณนะครับรอสัญญาณนะครับ
ไม่เกินสามสิบวิครับ ก็จะถูกปล่อยตัวแล้วครับ
เอาเลยครับกำลังโอ้โหตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้
เอาแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าซุ้มโค้งจุดสตาร์ทของเรานะครับหรือนะฮะในบล็อกนะครับทุกบล็อกเลยตอนนี้ทุกท่านเชื่อว่าพร้อมเต็มที่แล้วครับที่เราจะไปลุยกันนะฮะ
ครับระยะ สี่สิบสอง นะฮะจุดหนึ่งเก้าห้า
ครับผม
ครับผมตอนนี้
โอ้ย
มาราธอนของเราค่ะ หลายท่านตอน ขยับแข้งขยับขาอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะ
เอาละครับเราพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง และได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับพัทยามาราธอน สองพันยี่สิบสอง Presented by มาม่า
เริ่มต้นแล้วครับตอนนี้
ไปแล้วครับ ตอนนี้ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ
พัทยามาราธอน
เมื่อวานระยะ สิบ กิโลเลี้ยวขวานะครับ วันนี้มาราธอนแล้วก็ฮาฟเลี้ยวซ้ายทันทีเลยนะครับ
ครับผมเอาละฮะมากันเรื่อยๆเลยนะฮะเริ่มต้นแล้วนะครับกับเวลาที่ทุกท่านรอคอย
สามารถโบกไม้โบกมือนะครับกับผู้ใหญ่ด้านขวาของเราได้นะครับตอนนี้
เยอะมากครับนักวิ่งเยอะมาก
ให้กำลังใจกันนะฮะโบกไม้โบกมือกับผู้ใหญ่ของเราด้านขวาได้เลยนะครับให้กำลังใจกับพี่ๆนักวิ่งทุกท่านครับวันนี้กับ พัทยามาราธอน สองพันยี่สิบสอง ครับ
ผ่านซุ้มโค้งโบกไม้โบกมือได้นะครับด้านขวาของทุกท่านนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับและผู้ใหญ่ของเรานะครับวันนี้มาให้กำลังใจนักวิ่ง
มีการคาดไว้ว่านักวิ่งเนี่ยนะครับ
ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่บล็อก A นะครับบล็อก A B C D E ก็เริ่มทยอยออกจากบล็อกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับสำหรับระยะมาราธอน งานพัทยา มาราธอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
สวัสดีสวัสดีวันนี้วิ่ง
เดี๋ยวเรานะครับ จะตัดบรรยากาศไป อีกทีหนึ่งก็คือช่วง หลังจากนักวิ่งทั้งสองระยะเข้าเส้นชัยนะครับเพราะว่าผมก็จะไปเตรียมตัว ลงระยะ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งปล่อยตัวตอนตีห้าสิบนาทีนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปพบกันช่วง มอบรางวัลแล้วก็บรรยากาศของงานหลัง การแข่งขันเสร็จสิ้นนะครับแล้วพบกันครับ